อย่างที่เรียนนะครับเป็นในงานที่ชื่อว่าธีมรวมพลังลดโลกร้อนสู่อนาคตที่ยั่งยืนนะครับก็เป็นเนื่องในโอกาสที่ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเองโดยองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกครับก็ได้มีการพัฒนานะครับมีการพัฒนามาตรฐานของประเทศไทยเองที่เราเรียกว่ามาตรฐาน ที เวอร์ นะครับรวมถึงมาตรฐานที่เราเรียกว่ามาตรฐานเลสซึ่งเป็นกลไกในเรื่องของภาคสมัครใจเพื่อจะ เรียกว่ามีการ เพิ่มการมีส่วนร่วมนะครับให้ทั้งทั้งในส่วนของภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาชนน่ะในเรื่องของการรณรงค์ในเรื่องของการ ต้องเรียกว่าในการ เป็นดึงให้กับภาคเอกชนเองอ่ะสามารถเข้ามามีส่วนร่วมนะครับในเรื่องของการลดโลกร้อนและเรื่องการแก้ไขปัญหามลภาวะนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการลดภาระของภาครัฐบาลในเรื่องการประหยัดงบประมาณของภาครัฐบาลไปด้วยแล้วก็ อันนี้จะต้องบอกว่าเป็นการนอกจากว่า ปลุกจิตสำนึกนะครับให้กับตัวของประชาชนทั่วไปซึ่งสามารถเข้ามาร่วมในโครงการนี้ได้ด้วยครับ จริงๆผมผมมองว่าปัญหาเรื่องหลักๆนะครับในในเรื่องนี้นะครับของปัญหาเรื่องมลภาวะเนี่ยหลักๆเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสามเรื่องก็คือคงเป็นเรื่องของเรื่องของพลังงานเรื่องของปัญหาของจากภาคภาคการเกษตรแล้วก็ปัญหาของเรื่องของขยะนะครับหรือเวสซึ่งทั้งสามเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยู่รอบๆตัวเราและเป็นเรื่องที่เรามีเริ่มมีกระบวนการในการจัดการที่ดีมากขึ้นนะครับอย่างในส่วนของพลังงานเนี่ยจะเห็นว่ามีการใช้ในส่วนของโซลาร์ฟาร์มหรือมีการใช้รถไฟฟ้าเข้ามาแทนและมีการมาตรการในเรื่องของการประหยัดพลังงานเพิ่มมากขึ้นนะครับในส่วนของภาคการเกษตรเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ลดการใช้ปุ๋ยนะครับเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของมีเทนซึ่งเรื่องนี้จะบอกว่าปัญหาเรื่องของภาคการเกษตรเนี่ยเป็นเรื่องที่จะต้องเข้ามามีส่วนร่วมอย่างมากเพราะว่าประเทศไทยเราเป็นประเภทของ ที่มีภาคการเกษตรเป็นกลไกขับเคลื่อนอันดับต้นๆนะครับแล้วก็ซึ่งเรื่องนี้ทางกระทรวงเกษตรเองแล้วก็ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ได้ทำงานร่วมกันนะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้แล้วสุดท้ายก็ในคือในเรื่องของเรื่องของการปัญหาเรื่องการจัดการขยะนะครับซึ่งอันนี้เราก็มีการ ร่วมมือกับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็มีการพัฒนา methodology ในเรื่องการจัดการขยะนะครับซึ่งอันนี้ ซึ่งขยะเองเนี่ยเป็นต้นเหตุหลักสำคัญอย่างหนึ่งสำหรับการเรื่องการปล่อยก๊าซมีเทนนะครับซึ่งอันนี้เราก็มีการพัฒนา methodology มีการนำกิจกรรมต่างๆเนี่ยที่มาใช้ ในเรื่องการจัดการรวมถึงการมีการนำภาคการเงินขึ้นมาใช้ support ในเรื่องการจัดการนี้ขึ้นด้วยครับ จริงๆต้องต้องต้องเรียนว่าในส่วนของการขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับเราคิดว่าภาครัฐเองอ่ะต้องได้รับความร่วมมือนะครับจากทั้งภาคเอกชนนะครับและรวมไปถึงบุคคลทั่วไปด้วยซึ่งเรื่องนี้นะครับต้นทุนในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นต้นทุนในอนาคตที่เราจะต้องเริ่มทำในวันนี้ครับขอบคุณครับ ครับเรียบร้อย
นะคะ